ระทึกลุงสูงวัยพลเมืองดีหวังช่วยเข็นรถจักรยานยนต์เข้าข้างทาง หลังเกิดอุบัติเหตุมือไปบิดคันเร่งพุ่งเข้าชนรถจอดข้างทาง โชคดีมีผู้บาดเจ็บเล็กน้อย เมื่อเวลา 13:30 น.วันที่ 28 มิถุนายน 2567 พันตำรวจโท อิฐรัตน์ ตันสุสารวัตรสอบสวนสภ.พระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ ได้รับแจ้งมีอุบัติเหตุจักรยานยนต์ชนกันบริเวณปากซอยชุมนุมพาณิชย์ ถนนนครเขื่อนขันธ์ตำบลตลาดอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ จึงได้ประสานเจ้าหน้าที่อาสาสมัครมูลนิธิร่วมกตัญญูเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุ พบรถจักรยานยนต์ยี่ห้อฮอนด้ารุ่นสกูปปี้สีแดงหมายเลขทะเบียน 6 กรัมไก่คอควายติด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 กรุงเทพมหานคร โดยมีนาง ธันราตาอายุ 38 ปีเป็นคนขับและนายณัฐดนัยอายุ 49 ปีขับรถจักรยานยนต์ฮอนด้ารุ่นสกูปปี้สีแดงหมายเลขทะเบียน 7 ขจติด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 กรุงเทพมหานครซึ่งเป็นคู่กรณี ใกล้กันพบรถจักรยานยนต์เสียหายอีกคันหนึ่งที่จอดอยู่ข้างทาง ทะเบียนอบลติดติดติดกรุงเทพมหานครซึ่งเป็นของนาย ณัฐกรอายุ 44 ปีพ่อค้าขายขนมถ้วยเหตุการณ์ในครั้งนี้ทำให้ นางธัญยรดาและนายณัฐดนัยได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยเจ้าหน้าที่ตำรวจถึงตรวจสอบที่เกิดเหตุและบันทึกภาพไว้เป็นหลักฐานรวมทั้งตรวจสอบกล้องวงจรปิด บริเวณที่เกิดเหตุพบกล้องวงจรปิดสามารถบันทึกภาพตอนเกิดเหตุไว้ได้ โดยเกิดอุบัติเหตุเฉี่ยวชนกันโดยทางนางธัญยรตาได้ขับรถจักรยานยนต์ออกมาจากซอยชุมนุมพาณิชย์เพื่อจะข้ามถนนมุ่งหน้าไปทางท่าน้ำพระประแดง เป็นจังหวะเดียวกันกับนายณัฐดนัยกำลังขับรถจักรยานยนต์มาจากสามแยกพระประแดงมุ่งหน้าท่าน้ำพระประแดง แล้วเกิดการเฉี่ยวชนกันทำให้รถทั้งสองคันล้มหลังจากเกิดอุบัติเหตุแล้ว มีชายอายุประมาณ 65-70 ปีแต่งกายใส่เสื้อยืดแขนสั้นลายสีน้ำตาลกางเกงยีนขายาว กำลังยืนซื้อของอยู่ตรงจุดเกิดเหตุ เห็นอุบัติเหตุจึงเดินเข้าไปช่วย เพื่อจะเอารถจักรยานยนต์หลบเข้าข้างทาง แต่มือเกิดไปบิดคันเร่งรถจักรยานยนต์ของ นายณัฐดนัยรถเกิดพุ่งเข้าไปชนรถที่จอดข้างทางของนายณัฐกรเจ้าของร้านขายขนมถ้วยจนได้รับความเสียหายและตัวคุณลุงก็ล้มไปกับถนนพร้อมกับคนที่เข้ามาช่วยได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยเช่นเดียวกัน จากนั้นพลเมืองดีพร้อมคุณลุงก็ได้แยกย้ายออกจากจุดเกิดเหตุ เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงพาคู่กรณีไปสอบปากคำเพิ่มเติมที่สภ.พระประแดงได้เจรจาพูดคุยต่างคนต่างไม่เอาเรื่องซึ่งกันแอละกันส่วนรถของนายณัฐกรเพิ่งเป็นเหตุการณ์ต่อเนื่องต้องตามคุณลุงพลเมืองดีเพื่อมาชดใช้ความเสียหายต่อไป
มีพลเมืองดีเขา จับรถผู้ชาย
คือชนกันแล้วรถล้มอยู่กลางถนนเลยตอนนั้นใช่ไหมฮะ
ชนกันแล้ว ใช่ล้มอยู่กลางถนนแล้วเขาไม่ได้ดับเครื่อง
แล้วก็ ไม่ได้ดับเครื่องก็มีพลเมืองดีใช่ไหม
ใช่มีพลเมืองดีเขามาจับรถแล้ว
อืม
เขาจับอีท่าไหนก็ไม่รู้
ก็พยายามที่จะเคลื่อนรถเข้าข้างทางนี่แหละ
ใช่เขาจะไปเลื่อน
ใช่ไหมแต่ทีนี้รถเนี่ยไม่ได้ดับเครื่อง แล้วก็
เขาน่าจะบิดแหละ
ครับ
ดูท่าทางน่าจะบิดเครื่อง
บิด
แต่มีสองคนที่เข้าไปช่วย
ครับ
คือมีพยาบาลคนนึง
ครับ
แล้วก็มีผู้ คนแก่พี่ผู้ชายคนแก่อายุเยอะแล้วอ่ะ
พี่ผู้ชาย ครับ ครับ
คนนั้นอ่ะ
ก็เข้าไปช่วยที่จะเอารถเข้าข้างทาง
เขาไปช่วยจะเอารถเข้าทางแล้วประมาณว่า
ไปบิดรถ
รถ วิ่งพุ่งเข้าชนรถผม
อ๋อรถเราจอดอยู่ตรงไหนตอนนั้นนะครับ
รถผมจอดอยู่หน้าร้าน
ก็คือข้างทางตรงใกล้ๆจุดเกิดเหตุนั่นแหละ
ใช่
อ๋อ
ตรงนั้นเป็นหน้าร้านผมด้วย ผมจอดบังเพราะว่ามันเคยกรณีเงี้ยเคยวิ่งเข้าร้านพี่สาวผมรอบนึงแล้ว
อืม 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 เราก็เลยจอดบังไว้
ผมจอดบังไว้เนี่ยผมก็โดนเอง
อืมรถเราเสียหายเยอะไหมพี่
รถเสียหายคือประมาณว่าเฟรมหน้าแตกหมดเลยแฟมสี
แตกเลย อ๋อ
แล้วก็เฟรมด้านข้างก็แตก แล้วเนี่ยกรณีเนี้ย
ครับ
ผมไม่ได้อะไร คู่กรณีของผมอ่ะคือน่าจะเป็นรถมอเตอร์ไซค์คันแดง
ครับ
แต่ ตำรวจสรุปสันนิษฐานว่าเขาไม่ได้ เป็นคนขับ
ครับ
แต่นี่เขาวิ่งชนผมแต่ผมเสียหาย
ครับ
สรุปว่าผมต้องซ่อมเอง